สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ วันนี้ไม่ใช่ pick a card แต่ว่าธาตุสุดท้ายแล้วธาตุลม เมถุน ตุลกุม เดี๋ยวจะเป็นความรักเดือนมีนาครึ่งหลังแล้วกัน เพราะว่าลงมันก็ครึ่งเดือนแล้วของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะแต่จะเปิดไพ่5ใบก่อนนะคะ ถ้าใช่ แล้วค่อยไปต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ก็โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นคำทำนายโดยรวมมันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมเดือนมีนาคมผ่านความรักเจอความรักในรูปแบบไหนกันมาบ้าง อัศวินถือดาบ Judgment Queen ไม้ The World แล้วก็8ดาบค่ะ ได้สำหรับเป็น1เหรียญ ความรักคืออะไรอะชาวธาตุลม เงินมาก่อนหรือเปล่า งานมาก่อนหรือเปล่า Working Woman มาก บ้างานมากๆ ชาวธาตุลมไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ ลัคนาราศีเมถุนตุลกุมในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาช่วงเนี้ย มันมีความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาโดยบังเอิญ เข้ามาด้วยความไม่ตั้งใจ แล้วตัวเราเองก็ไม่ได้คิดที่จะทุ่มเทหรือว่า เทใจให้กับความสัมพันธ์นั้นขนาดนั้น คิดเพียงแต่ว่าแบบ สงสัยมันก็คงจะคุยกันได้แป๊บเดียวละมั้ง สงสัยมันก็คงจะเป็นอะไรที่แบบมาใหม่หาย บางคู่บางคนอะ เด่นในเรื่องอารมณ์ร้อน การพูดไม่คิด การตัดสินใจที่ไม่ได้ผ่านการไตร่ตรองมาก่อนจน เกิดการเปลี่ยนแปลง บางอย่างในความสัมพันธ์เนาะ มันมีทั้งคนที่แบบ ฟุก ได้พัฒนาความสัมพันธ์ หรือ เฮ้ย พูดจาไม่เข้าหูเลย หรือทำอะไรไม่เข้าหูเลย พูดตรงๆไปเลยดีกว่าว่าแบบไม่เอาแล้วไม่คุยแล้วบล็อก ปิดกั้นการสื่อสารไปเลย โดยเฉพาะการสื่อสารที่เด่นในเรื่องโลกออนไลน์ที่ไม่ได้เจอหน้ากัน ไม่ได้มาพบมาเจอหรือมาเดทกันนะเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วชาวธาตุลมบ้างานมาก ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม ช่วงนี้งานเด่นมากค่ะ โชคลาภก็มีเงินก็เด่น หยิบจับอะไรก็สำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย แต่เรื่องราวที่มันตลกมากๆเลยก็คืออะไรรู้ปะ จังหวะเนี้ยเดือนมีนาคมชาวธาตุลมเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกแบบ ส่งคู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่เวรคู่กรรมคู่ดีคู่ไม่ดีหรืออะไรก็ตามที่มาในช่วงเนี้ย มาในช่วงที่เราแบบไม่สนใจเรื่องความรักแล้วไม่เอาแล้ว ฉันตายด้านจากความรักแล้ว ฉันจะให้เวลากับตัวเอง ฉันจะสนใจตัวเอง ฉันไม่อยากพูดคุยกับใคร ฉันไม่อยากสื่อสารกับใคร แบบนี้เลยมาเลยจ้ะ ในกรณีคนที่มีคู่อยู่แล้วก่อนหน้านี้มันอาจจะได้ของมีค่าจากคู่ ช่วงนี้รู้สึกว่าอยากได้การเอาใจใส่จากคู่ อยากได้ความสนใจ แต่ว่าตัวเราเองเจ้าตัวก็ติดงานเหมือนกัน มันมีปัญหาในเรื่อง การกระทำบางอย่างที่ ไม่ได้ไตร่ตรองแล้วกันเนาะ เกิดจากความประมาท ไม่ตั้งใจจนทำให้เสียความรู้สึกกัน หรือถึงขั้นได้เปิดใจพูดคุยกัน แต่ชาวธาตุลมก็เลือกที่จะเอาตัวเองเป็นหลัก ไม่คุยก็ไม่คุย บล็อกก็บล็อก ไม่เอาแล้ว ฉันจะอยู่ตรงนี้ต่อให้ฉัน เครียดแค่ไหน ไม่ได้คุยกับเธอ ไม่ได้ปรึกษาเธอ ฉันคิดมากแค่ไหนก็ไม่คุย เพราะอีโก้มันค้ำคอ อ่ะ ถ้าตรงนะ ถ้า5ใบนี้ตรงไปกันต่อนะคะ เดือนมีนาคมชาวธาตุลมจะพบเจอความรักในรูปแบบไหนนับจากวันที่ดูคลิปต่อเนี่ย ต่อไปเนี้ยจะเจอแบบไหน The Moon The Lover บอกแล้วว่าโชคชะตาจะเล่นตลกส่งคนที่แบบ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ โอเค 3ไม้ 1ดาบ โอเค รู้สึกได้หลายเหตุการณ์มากเลยอะ 3ไม้ 1ดาบ แล้วก็ 7เหรียญ ถ้าสำหรับเป็นอัศวินถือไม้ มีใครในที่นี้ที่ โอ๊ย เจอความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะ มาใหม่หาย หรือว่าเจอความสัมพันธ์ที่แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้คิดมาก หรือกลับมากี่ทีก็ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันสักที ความสัมพันธ์ที่สร้างความคิดเยอะคิดมาก สร้างความวิตกกังวลใจให้กับเราชาวธาตุลม เราจะ move on จากสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เน้นย้ำเปอร์เซ็นต์สูงนิดนึงแล้วกัน ถ้าใครแอบรักเพื่อนร่วมงาน เปิดใจแสดงออกไปแล้วอะ แต่ตัวเขาเองยังทำเป็นไม่รับไม่รู้ หรือว่าไม่ได้ให้การพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ปิดกั้นเรา ไม่ได้เปิดโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ ชาวธาตุลมมีแนวโน้มว่าจะ ตัดจบไม่เอา move on ตัดทิ้ง ถ้าจะเชิดก็เชิญ เพราะเธอทำให้ฉันรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เธอทำให้ฉันด้อยค่าตัวเองในเรื่องความรัก แล้วก็อีกเรื่องนึงเลย คือชาวธาตุลมดูเหมือนช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักแบบรักแรกพบ รักที่แบบ โอ๊ย ใครก็ไม่รู้ จักรวาลไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนไปขอใครมา มันเป็นช่วงเวลาค่ะที่จะได้พบเจอความรักที่ถูกใจ แต่รักที่ถูกใจมันก็เล่นแง่ มันเล่นแง่ด้วยการแบบ ส่งมา2คนละกัน คนหนึ่งตัวจริง อีกคนหนึ่งตัวหลอก เธอสนใจใครอยู่อะเธอจะเก็บใครไว้ ถ้าเธอเลือกถูกคน คนคนนั้นกับเธอจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ได้ไปต่อ ได้วางแผนถึงอนาคตทุกอย่างในความสัมพันธ์จะไม่ยากค่ะ ทุกอย่างจะราบรื่น จะมีอุปสรรค แต่ถ้าเธอเลือกถูกมันจะไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่ ทำให้เต็มที่แล้วก็รอดูผลลัพธ์ แต่ถ้าเธอเลือกผิด อีกคนหนึ่งที่เป็นคู่หรืออีกคนหนึ่งที่แบบเป็นคนที่ใช่อ่ะ เขาจะหันหลังออกทันที ไม่มีการตื้อ ไม่มีการให้โอกาส เพราะคนคนนั้นน่ะเขาค่อนข้างที่จะรักตัวเอง แล้วก็หาเงินเป็น ทำงานเป็น เขาเป็นคนที่ ไม่จำเป็นจะต้องขอความรักจากใคร อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เป็นคนใจร้อน เป็นคนทำอะไรหุนหันมากๆ แล้วก็มีนกรกฎ เขาจะตัดทิ้งเลย เขาจะ move on มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่แบบไม่สนใจฉันหรอกงั้นฉันไปแล้วกัน ฉันไม่อยากอยู่บนความวุ่นวาย ตัวฉันเองก็มีค่าพอ เพราะฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ถ้าไม่เอาไม่เป็นไร งั้นชาวธาตุลมเลือกดีๆนะคะ ในช่วงนี้ ถ้ามีความรักในช่วงนี้อยากให้เดินทางไปเดทกันเพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ แต่ถ้าไม่ได้ไปพบไปเจอกันก็อาจจะโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ช้าหรือว่าคิดมากมันมีความคิดมากแทรกเข้ามา อีกกรณีหนึ่งถ้ายังไม่ได้เจอใครเลยในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เจอจากเรื่องการงานการเดินทางเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยระยะสั้นหรือระยะยาวก็ตาม ถ้าเป็นคนมีคู่ในช่วงนี้มันอยากให้ระวังนิดนึงในเรื่องปัญหาคำพูด ความคิดเยอะความคิดมากที่ไม่สามารถแก้ไขได้ แล้วก็การสูญเสียความมั่นใจ ความเชื่อใจของคู่ หรือความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว เพราะความรักมันอาจจะไปรับรู้เรื่องมือที่3หรือไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ที่1แต่ไม่ได้เด่นในเรื่องมือที่3นะ แต่แค่รู้แค่ว่าบางเรื่องที่มันคาใจมานานแล้วมันได้รับรู้แล้วมันทำให้รู้สึกแบบไม่มีอะไรต้องยื้ออะ สรุปเลย เดือนมีนาคมชาวธาตุลมความรักจะเป็นยังไง The World 9เหรียญ เด็กถือเหรียญ 5ดาบ แล้วก็ <laughs> 8ไม้ ถ้าสำหรับเป็น6เหรียญ สิ่งที่แทรกเข้ามานะ อันดับแรกชาวธาตุลมมีโอกาสได้พูดได้คุยกับคนรักเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่า ใครก็ได้ที่มันเป็นของเก่า ที่ไม่ได้นึกถึงแล้ว ที่ไม่ได้มีใจมีเยื่อใยแล้ว จะบังเอิญได้พูดคุยกันค่ะ ภาพรวมธาตุลมมีนาคมเนี่ย ปัญหาทุกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้จะถูกสลัดทิ้ง ชาวธาตุลมจะกลับมารักตัวเอง เอาตัวเองเป็นหลัก เอาความสุขของตัวเองเป็นหลัก โอเค ไม่สนไม่แคร์แก้ปัญหานี้ไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรงั้น เดี๋ยวฉันจะเลือกเอง ฉันจะเลือกตัวเอง ฉันจะเลือกความสุขของตัวเอง แล้วก็ ถ้ามันไปเรื่อยๆ แล้วมันไม่มีความสุขแล้วไม่ทำอะไร ไม่เป็นไร งั้นก็ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ แต่ฉันจะอาจจะค่อยๆถอย หรืออาจจะเติมเต็มความสุขของตัวเองโดยที่แบบไม่ใช่เอาความรักมาเติมเต็มละ มันมีการให้และรับไม่เท่ากันแน่ๆในความสัมพันธ์ ระวังเรื่องช้อยเรื่องตัวเลือก ที่มันจะมี2คนหรือ ถ้าไม่ได้มีช้อยมีตัวเลือก ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้เด่นในเรื่องมือที่3ขนาดนั้น ก็ไม่อยากให้คิดมากไปก่อน คนนึงคอยเข้าหาหนักมาก อีกคนนึงก็แบบไม่ทำอะไรเลย ระวังเรื่องนี้แล้วกัน เดือนนี้ถ้ามีคนคุยอยู่ ไม่รู้ว่าเลือกใครนะ แต่มันจะมีฟีลแฟน แต่ไม่ได้สถานะแฟน แล้วคนที่จะเข้ามาเติมเต็ม complete ทุกอย่าง อาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยก็ได้ พฤษภกันมังกร หรือคนที่นิ่ง คนที่หาเงินเก่ง เพื่อนเก่า คนเก่า คนที่ ดูเป็นความมั่นคงได้ แต่อยู่ด้วยแล้ว อาจจะไม่ค่อยโฟลว์ในเรื่องการสื่อสาร ความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันจะไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะไปเรื่อยๆแบบโอเค ถ้าคลิกกันมากๆก็คงจะได้คบกันมั้ง แต่ถ้าไม่ได้คบก็ไม่เป็นไรก็แยกย้าย ฉะนั้นความสัมพันธ์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย เพราะไพ่สรุปออกมาบอกว่าชาวธาตุลมสุดท้ายเราจะเลือกตัวเอง เลือกรักตัวเองแล้วเลือกเอาตัวเองเป็นหลัก ส่วนในกรณีของคนที่มีแฟนแล้วอาจจะแสลงหูนิดนึง เพราะประเด็นมันอยู่ที่ว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีอ่ะ เราก็เลยจะต้องเติมเต็มความรักให้กับตัวเอง เติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็เติมเต็มเงินให้กับตัวเอง ระวังการเอาชนะกัน แล้วก็ไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์ไม่รู้ว่าจะเอายังไง รู้แค่ว่า เราจะเอายังไง ฉันก็แล้วแต่เธอละกัน ประมาณนี้ ทุกสถานะมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวหรือไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ แต่มันจะเป็นความรู้สึกแบบไม่รู้จะเอายังไง เงอะเงอะงะงะ แล้วก็ไม่รู้จะไปไหน แต่แค่อยากเดินทางไปด้วยกัน โอเคเนาะ สำหรับชาวธาตุลมก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้ ถ้าชอบ หรือไม่ชอบยังไงก็ติชมได้ แต่อย่าติแรง เพื่อที่จะเป็น feedback ในคลิปเดือนถัดไปเนาะ